วันนี้วันว่างพี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกสองคน เขาบ่อยู่พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน สิทำคลิปมุทิตาสุดคลิปเลยพี่น้อง ถูหญ้าลูก ถูหญ้า ถูหญ้าไวๆ ถู โอ้ โอ้ ถู ถูแนวใด ถู เออ ถูแบบนั้นบ่ลูก เอาตบมือลายแบบใด ตบมือลายแบบใด อ่ะ อ่ะ โอ้ย เสียวเด้ ลาย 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 ตบมือลายก่อน ลายก่อน โอ้ย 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 เสียวพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ทางก็ต้องนั่งอยู่โซนหนึ่ง เพราะว่าเดื่องเด้ ลงเองขึ้นเอง อ่ะ ถูซื่อๆนะบ่ลูก อีหลอยบ่ลายบ่ลูกบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ลูกอ่อน บ่ได้ไปไสนำหมู่ดอก อยู่แต่กับลูก แอะ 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 ถูก่อน มา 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 แม่ขอมา มา แม่ขอมา ขอแน่ ขอแน่ ขอแน่กว่า ขอแน่ โอ้ย ขี้ถี่แท้ ขอแน่ เอาผ้าออกตาก มา มา แม่ขอแน่ มา มา ขอแน่กว่า ขอแน่ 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 มา ขอแน่ มา เออ มา แม่ขอมา มา แม่ขอมา แม่ขอมา อย่ามานำแม่เด้อสะ บ่ให้เด้อ อย่ามานำได้ ขอแน่ ขอแน่นะ ขอแน่ ขี้ถี่แท้ เออ มา มา เออ มา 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 ขอแน่ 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 อ่ะ ถูหญ้าดู ถู ถูเบื้องเดียวก็เป็น บายบาย บายบายแนวใด มา มา แม่ขอมา บายบายดู บายบาย เออ นะ บอกบายบายนะ มาเด้อ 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 มาเล่นอยู่พี้เด้อ มาพี้เด้อ มืด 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 มาไว้ <laughs> ย่างมาก็ได้อีก โอ้ย สั่งเด้ อ่ะ ย่าง ย่างมาปะ ย่าง ย่างปะ มา มา ย่างมาหาแม่ไว้ มาเด้อ มาเด้อ มันสิเดื่องนั่นจ้ะ นั่น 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 นั่งยังบ่ได้ฮอดชนจ้ะ อ่ะ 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 มันเดื่อง อ่ะ มันเดื่อง อ่ะ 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 มา มา มาหาแม่มา ย่างจ้ะ ย่างจ้ะ เด้อพี่น้องเด้อ นางย่างได้หลายก้าวแล้ว ย่างจ้ะมา ย่างจ้ะมา ย่างมา ไผสิคานนะ ย่างก็เป็นแล้วนะ มาแม่ขอมา ขอหนึ่งกว่า <laughs> ขอหนึ่งกว่า ขอหนึ่งกว่า ขอแน่ ขอแน่ เออ มา เออ ขอแน่ ขอแน่ มาแม่ขอมา มาแม่ขอมา โอ้ย สาวอันนี้ขี้ถี่แท้ อะ ย่างมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ พี้ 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 โม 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 มาบัดนี้ มาพี้มา แอะ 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 ย่างมา ย่างจะ บึ๋ง ย่างมา ยังว่า จะ จะ มาเด้อ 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 ปะ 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 นำไก่นะ ไปเด้อ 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 บ๊ายบาย แอะ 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 เบิ่ง เบิ่ง ตีเบิ่ง เบิ่ง มันมืดนี่ มาย่างมา มาแม่ขอมา มาแม่ขอมา ลุกย่าง ลุกย่าง เออ ย่างมา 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 ลุก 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 แอะ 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 เบิ่ง เบิ่ง แม่ตี เบิ่ง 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 ย่างมา ลุก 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 ปะ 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 เด้อ ไปเด้อ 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 ย่างมา <laughs> เก่ง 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 ลุกย่าง ลุกย่าง ค่อยแล้วว่าย่าง กะลูกไผสิย่างไวแท้ ย่าง อะ ย่าง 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 ย่างเร็วลูก ย่างเร็ว มักแท้ๆ กับหมอนน่ะ เออ ย่าง ย่าง <laughs> มันสิเดือง ย่างไวๆ หมอนดำน่ะ นั่นๆ หมอนขาดนี่ เจ้าน่ะกระจกอยู่ออกมานี่ ย่าง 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 หายห่วงพี่น้อง ขึ้นเองลงเองได้ตั้งเหิง ได้ตั้งนานแหละ บ๊ายบายดู บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ เออ จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไป จี้จะ จี้จะ อ่ะ จี้จะไว้ จี้จะ <laughs> อ่ะ จี้จะไว้ จี้ โอ้ย จี้จะยังผัด จี้จะ <laughs> อ่ะ จี้จะใหม่ไว้ จี้จะ อ้าว จี้จะไว้ จี้จะไว้ อย่ามาหาแม่ได้ อย่าขี้งอแง ลุกขึ้นแล้วย่างมาหาแม่ไว้ ไป ย่างมา ย่างมา แม่ให้มัม ย่างมาได้ แม่ให้มัม โอ้ย คนเก่งไว้ลูกไว้ สิเอามุทิตาสุดคลิปคือสิบ่สุดดอกพี่น้อง เอามาต่อที่แกงปลาพี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง ลุงแฮนไปตึกมา สิใส่ยอดบวบหลายๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินแต่ตอนผัก แบบซี่ละชอบ ยอดบวบพี่น้องเอ้ย หมากบวบ ได้กินหมากก็ได้พี่น้อง ทางนี้ก็กำลังสิลามขึ้นเฮือนเฮา ทางนั้นน่ะกะปูผู้ พอได้กินอยู่พี่น้อง คันยามนี่แหละพอละปลูกนะ ผู้มันแก้วก็เอาไปขยาย ตอนนี้หม้อกำลังโพดพี่น้อง เฮาปรุงบ่ได้แหละ ได้ลุงแฮนอยู่นำ คันแม่นซั่นก็ได้อุ้มเฮ็ดกินพร้อม ใส่ครบเลยพี่น้อง รอให้ปลาดุกพี่น้อง มันต้องให้เปื่อยอีกสักก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วจั่งค่อยเอาผักเอาหมี่ลง ผักอีตู่ก็อึด อึดแต่ผักอีตู่พี่น้อง ยามนี้มันยังอึดๆ อยู่ ตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเวอร์โลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดกินแต่เฮิงๆ ล่ะ บ่ได้เฮ็ดกินโซ่พี่น้องโลด คันเฮ็ดกินปกติอยู่ คำฮู้แท้ ถ่าอีแม่เฮ็ดกิน บ๊ายบาย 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 อุ้มสิบ่ไหวเลยพี่น้อง บ๊ายบายดู ปีนะ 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 บ๊ายบาย แม่บอกบ๊ายบาย ได้ยินบ่ หึ เบิ่ง บ่เฮ็ดซะบ่ เบิ่ง หยิกหีมันเบิ่ง หุ่นเด้ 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 หยิกหีมัน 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถู ถู ถูแนวใดวะ ถูเป็นบ่วะ บ่เบิ่งอีลอยถูเป็นบ่เบิ่ง ถูแนวใด ถูแนวใด ถู ถูแนวใดวะ หึ ถูแนวใดวะ ถูเป็นบ่วะ ถูบ่เป็นซ้ำ ตบมือลายแนวใดวะ ตบมือลายแนวใดวะ เธออยากลุก เธออยากลุก ปูไตตักแตกตักแตก ปูไตตักแตกตักแตก เป็นหยังจังจกใส่ปากนะบ่ คือจกใส่ปากนะ คือจกใส่ปาก ตัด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  ตัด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  ตัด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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกินก่อนเด้อ ถ่าเด้อ จู้จู้ เอาลูกไปพร้อมเฮ็ดกินไปนำพี่น้องเอ้ย ได้อีลุงแฮนเอาให้ชั่วคราว ถ้าเบิ่งเด้อสิไปเฮ็ดกินนี่ หมอก็แล่นนำดูแลผู้ เอามันก่อนนะ เอามันก่อนนะ เอา ซ้ำสิหกพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องออกตา อ่ะ ส่งเกาะ เอา ปลดเอง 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 เออ ปลดเอง โอ้ ส่งเกาะก็ปลดเองอีก โอ้ย เก่งแท้ลูก เตรียมสิมาหาแม่นะบัดนี้ มาเบิ่งหม้อแกงครับพี่น้อง ปลาก็คือสิเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ลงหอมกุ้มหมดแล้วนี่พี่น้อง หอมอีหลีได้พี่น้องเอ้ย อันยอดบักบวบนี่ นี่โอ้ย เสียของเบิด เฮ็ดพลุบพลับแท้เด้ มือเดียวพี่น้อง ขอโทษขออภัย หมากพร้อมยอดนำ ลุงแฮนอยู่ซ้ายเด้ มึงเด้อ สิปีนอันห้าวอันนั้นนะ สามห้าวกึกก็ได้ฮะ สามห้าวกอดเสาแล้วก็ จ้าเอเบื้องนั่น จ้าเอเบื้องนี่ได้ฮะนะ พิลึกยังวะ มันก็เกินเด็กโพดดอกลูกเอ้ย ป้า พี่น้อง แกงบวบหรือแกงหยังอันนี้ เอิ้นว่าแกงบวบเด้อพี่น้องเด้อ หอมกลุ่มพี่น้องเอ้ย หอม หอม หอมผ่านจอเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกิน กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย จิ้ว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  แซ่บเวอร์โลดนี่พี่น้อง ปิดไว้ก่อนเด้อ ใครมาบัดนี้ก็คือไปกินเลยพี่น้อง ลุงแฮนเอาท่า ติ้ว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  แซ่บเวอร์เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้โชว์ฝีมือแต่โดนพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง พี่น้อง ฮอดตากินเลยพี่น้องเอ้ย
แกงปลาดอกน่ะ
แกงหมากบวบ อย่าหาย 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 นั่งก็ดีลุงแฮน เข้ากล้องนั่นนี่ได้ มานี่มา สบายดีพี่น้อง
โอ้ คลิปนี้มันน้ำมันคือหวานว่ะ
เขาเอาปลากระป๋องมาเฮ็ดน้ำมัน แม่ได้สิอันนั้นนี่ไปมะ ป้อนเขานี่ก่อนมะ ป้อนเขานี่ก็ป้าสิอยากอยู่
มันก็หิว
มาแม่อยู่นี่เด้อ แม่อยู่นี่เด้อนี่ กินข้าวนะ มาพี่น้องมา อันเนี้ย เดี๋ยวพาเอาข้าวเบิด อาหารเธอได้ก็เอาข้าวเบิด อู้ลุงแฮน <laughs> หันดี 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 น่า น่า มามา
ผมบอกเอาใส่น้ำกินมามา
มีข้าวกากเฉพาะบ่เบิ่ง แม่บ่เอาให้ก็บ่ได้เบิ่งเลย สัมพอ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแกงปูแกงปลาพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวนี้ มื้อนี้มาเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ครับ ไปแล้ว
ค่ำพู้นแล้ว เผื่อแล้ว
เขาไปนะ
ฮะ กระปูในตีนนะ เอ้ย เนาะ
มันหลายเข้าไป หมอดำนาจะบ่ได้กิน มาตกงอกว่า
เหนียวเลย ตึกน้องเลยน้องไหนปุ๊
คือมันบ่คือแล้วไหนมันตึกยันนี่เหรอวะ
โอ้ยลง เอาเอาเอา
จันห้างหลังเดียว
อย่าหัว
ตึกแต่น้ำตัวมูลของมัน น้องมันบ่เคยได้ยิน เนี่ยว่าเขาก็ซ่องจูบบุกไว้เติบเลยบ่ทันได้ลงไปเบิ่ง ไปหากินหยังขนม สากไผคือบ่เห็นเขาไปหาหยัง ไผยังมันเขาได้เลย โอ้ มันบ่แสงอาทิตย์แล้ว มันมอดบ่
ไพ่แสงอาทิตย์ไพ่
ทำบ่เบิดแล้วมอดก็บ่ได้บ่
จักแล้วเออเฮาก็บ่เคยได้
คือจะมันมอดบ่ได้
บ่คือบ่
จนจะแจ้งเลยเขาใส่ไผถึง จะมือ ก็กับหลังเทิงเตียงหลัง ไอ้ต้นแจ้ มันบ่เบิดแสงมันแต่ว่ามันก็บ่มอด
ยังยัง มาพี่ มา เสียงยอดมาบัว
ตากโคมได้เหรอเล็กน้อยวะ
แบบสากโคมได้ก็มี ยังมา
ขึ้นก็จนมืดเห็นขึ้นมา ไป หาเท่าหน้าลาย เสื้อหัวไปใช้เบิดกับคุณนี่
จ้าเขาซื้อมาตลอด
น้องออกไปผูก มันเล่มกินหญ้าแถวหน้ามันดำจนน้อยดำแล้วมันมี กิน เกี่ยวหญ้ามาสามสอบแล้วงัวสี่ห้าโต
มันก็พอกินแล้วเนาะ
กินคือก็เพิ่งก็งงบ่ เจ้างัวไก่ เขาลงไปเผื่อสามสี่โต แล้วกี่จงไว้ยังหลับมาโต
ย่างไปแล้วจนในกระปีนแล้ว
ย่างไปส่งมันยิ้มไปนำ
มา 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 มาพี่ มา
ไปแรงไปแรงไปหาหมกหมู เอาไปเจ้าสวนเขา ดำนาแล้วเขามาเสียหญ้า
เขามาเสียหญ้าบ่
โอ้ย เสียได้หญ้าหลาย มันเขาก็งามเลย เขามาเสียหญ้า เขากินไปแล้วแบบหมูมันสุกๆ มาก็เห็นเฒ่าลูกเขาแล้วมันน้ำห้องมันน่ะ
เน้นตอนผักพี่น้องเอ้ย เห็นแต่กล้อง เบิ่งกล้องให้แม่บ่ หึ ว้าย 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 ว้าย
อะไรโยกคืออะไรมันอยู่พังเนาะ
ลง มา แม่ยาย มา มา
โยก
ได้เลยพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง จะมีกับประตูทุกคนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย บอกบ๊ายบายกะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ แม่ทันปิดกล้องอยู่บ่เบิ่ง